อำเภอวาปีปทุมอำเภอ นาดูนอำเภอพยัคฆ์อำเภอนาศรีสุราษฎร์ครับ อำเภอนาเชือกครับ นี่วงเมโลเดียนที่น้องลูกเกดอยู่ เป็นวงนำครับ เริ่มทยอยมานะครับ นี่ตั้งขบวนที่โรงเรียนเมืองวาปีปทุมครับ เด็กๆเริ่มทยอยมาครับ ทั้งหมด5อำเภอครับ แข่งกีฬา5อำเภอ วงเมโลเดียนที่น้องลูกเกดอยู่ จะเป็นวงนำครับเมโลเดียนแบนด์ ตัวแทนของอำเภอวาปีปทุมครับ
ตามมาด้วยธงสัญลักษณ์รับผิดชอบโดยโรงเรียนบ้านโคกไร่โรงเรียนบ้านแขกโรงเรียนบ้านวังทองสังวิทยา นะครับแล้วตามมาด้วยขบวนส่งเสด็จนะครับของท่านหลวงนะครับรับผิดชอบโดยกลุ่มเครือข่ายที่5นะครับ ต่อมาก็จะเป็นป้ายอำเภอวาปีปทุมรับผิดชอบโดยโรงเรียนบ้านหนองแสงตามมาด้วยดรัมเมเยอร์ของโรงเรียนบ้านหนองกุงกลองโรงเรียนบ้านหนองกุงธงชาติโรงเรียนบ้านโนนเสาหนองแสงธงสัญลักษณ์นะครับธงสัญลักษณ์โรงเรียนบ้านโนนเสาหนองแสงธงสีชมพูโรงเรียนบ้านดอกโรงเรียนบ้านดอน ขบวนนักกีฬา เสื้อสีชมพูโรงเรียนบ้านนาเหล่านี่คือขบวนของโรงเรียนส่วนนำของขบวนและขบวนแรกของอำเภอวาปีปทุมนะครับนี่คือรายละเอียดของส่วนนำขบวน จากนั้นนะครับขออนุญาตทบทวนอีกครั้งลำดับแรกจะเป็นรถประชาสัมพันธ์ซึ่งตอนนี้จอดรอที่หน้าโรงเรียนแล้ว จอดรถประชาสัมพันธ์จะเป็นป้ายเขต นะครับตอนนี้ขออนุญาตให้ครูเด็กหญิงพัชรศรีจากอนุบาลวาปีปทุมได้นำวง หลังป้ายเขตเลยนะครับสุภเดชพาลูกๆมาอยู่หลังป้ายเขตเลยนะครับ